วันนี้ เป็นวันที่พวกเรา ชาววัดป่าบ้านตาด ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นวันประเพณี ของวัดป่าบ้านตาดมา ยาวนานถึง30 กว่าปีแล้ว ที่หลวงตา ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ได้ทำมา เรียกว่าวันเปิดสามแดนโลกธาตุก็เพื่อ การทำบุญอุทิศ ให้แก่เปตชนของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะแต่ละท่านแต่ละคนก็ล้วนแต่มีผู้ที่มีพระคุณของตัวเราเอง นับตั้งแต่บิดาบรรดาผู้ให้กำเนิด ต่อชีวิตของพวกเรา ตลอดจนเลี้ยงดูทนุถนอมป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายให้แก่ร่างกายนี้จนกระทั่งเติบใหญ่มาถึงจุดนี้ได้ มีบุคคลอื่นๆอีกมากมายไก่กองที่มีพระคุณดูแลทนุถนอมฟูมฟักอุปถาก ชีวิตนี้ให้เติบใหญ่จนกระทั่งให้วิชาความรู้มีความเฉลียวฉลาดจนดำเนินนำพาชีวิตดำเนินมาถึงจุดนี้ได้ บุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นอาจจะได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็มีแต่เมื่อท่านล่วงลับดับขันไปแล้วเราก็ไม่ทราบวาระจิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าไปจุติณสถานที่แห่งใด เพราะฉะนั้นด้วยความไม่ประมาทในขณะที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังดำรงขันยังมีชีวิตอยู่เราก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมมีน้ำจิตน้ำใจผูกพันกันมามีอะไรก็เอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์ช่วยเหลือแบ่งปันกันมาตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ด้วยความเป็นผู้ด้อยปัญญาของพวกเรายังไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นไปจุติณสถานที่แห่งใดอาจจะบังเอิญหรืออาจจะมีเหตุ ที่ไม่ดีไม่งามไม่เป็นมงคลทำให้ท่านต้องไปตกอยู่ในภพภูมิที่จะต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหรือเป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์ที่เข้ามาครอบงำ จิตใจดวงนั้นไว้ เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่มีท่านผู้ใดอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็อาจจะจมอยู่ในกองทุกข์อยู่ตลอดจนว่านับกาลเวลาไม่ได้ก็เป็นไปได้ เหมือนในสมัยพุทธกาลก็มีครั้งหนึ่งที่ว่าพระเจ้าพิมพิสารท่านได้สร้าง วัดเวฬุวันถวายพระพุทธเจ้า เมื่อท่านสร้างเสร็จแล้วท่านก็ถวายพระพุทธเจ้าเป็นอันว่าเสร็จพิธีในการถวาย วัดเวฬุวันซึ่งเป็นวัดแรกในพุทธศาสนาเราแต่พอกลางคืนมา พระเจ้าพิมพิสารก็บรรทมก็เกิดนิมิตขึ้นมาเห็นเปรตอสุรกายน่าเกลียดน่ากลัว น่าขนพองสยองเกล้ามาแสดงตัวตนให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็นได้พบ ในสภาพที่น่ากลัวน่าขยะแขยงได้รับความทุกข์บีบคั้นผอมแห้งแล้งน้อยมีแต่หนังหุ้มกระดูกเป็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชเป็นสิ่งที่น่าขนพองสยองเกล้าอย่างยิ่ง พระเจ้าพิมพิสารก็แปลกใจว่าเกิดวิบัติอะไรขึ้นมาพอเช้ามาพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าเป็นเพราะเหตุใดท่านจึงเกิดนิมิตอย่างนี้ขึ้นมาทั้งที่ท่านก็ทำบุญถวายวัด ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าอ้าวที่มหาบพิตรได้สร้างวัดถวายต่อเราตถาคตนั้นแล้วมหาบพิตรนั้นได้อุทิศบุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำแล้วไปให้แก่เปตชนผู้มีพระคุณของมหาบพิตรไหม พระเจ้าพิมพิสารก็บอกไม่ได้อุทิศเลย พระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละ เปรตอสุรกายทั้งหลายเหล่านั้นก็คือพระประยุรญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ได้สร้างบาปสร้างกรรมไว้แต่เก่าก่อน เวลาแต่ตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายได้รับความทุกข์บีบทรมานบีบคั้นอยู่มายาวนานเป็นหลายๆแสนหลายๆล้านปีอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้ทราบข่าวว่ามหาบพิตรได้สร้างวัดได้สร้าง บุญสร้างกุศลในพระศาสนาดีขึ้นมาอย่างมหาศาลก็ดีอกดีใจพากันหลั่งไหลมาปรารถนาหวังว่ามหาบพิตรจะแบ่งบุญแบ่งกุศลทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่ท่านแต่ว่าพอมาถึงแล้วก็ได้รับความผิดหวังมหาบพิตรไม่ได้อุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่ประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นเลยท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เสียอกเสียใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็จึงมาแสดงนิมิตให้มหาบพิตรได้เห็น ได้ทราบอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นที่ควรอย่างยิ่งเมื่อมหาบพิตรได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ผูกพันกันมา เมื่อครั้งยังดำรงยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่สงเคราะห์ซึ่งกันและกันมาตลอดแต่เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ละขันธ์คือได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วก็พ้นวาระที่จะมาใช้ข้าวน้ำซ้ำปลาใช้วัตถุสิ่งของเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหรือเป็นเครื่องใช้จ่ายแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่า บางท่าน บางคนบางองค์บางจิตดวงจิตก็อาจจะไปตกอยู่ในภพภูมิที่ต่ำทรามที่จะต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงบุญเป็นเครื่องบรรเทาความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นก็เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าหาก มีผู้ที่อุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาในบุญที่มีญาติทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายได้อุทิศไปแล้วเขาก็จะพ้นจากกองทุกข์หรือบรรเทาจากความทุกข์เศร้าโศกต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงต่อ พระเจ้าพิมพิสารแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ดีอกดีใจก็สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็เมื่อพระพุทธเจ้าอนุโมทนาให้พรพระเจ้าพิมพิสารก็อุทิศบุญกุศล ทั้งหลายเหล่านั้นแหละไปให้แก่เปตชนทั้งหลายของพระองค์ท่านนับตั้งแต่บิดามารดาผู้ที่มีพระคุณของท่านตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้เป็นผู้ได้เสวยผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญและอุทิศแล้วนี้หากแม้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากแม้ได้สุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขยิ่งๆขึ้นไป นี่พอพระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศบุญกุศลอย่างนั้นแล้วพอกลางคืนนั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสาร บรรทมลงก็เกิดนิมิตขึ้นมามีผู้ที่มามากมายไก่กองมาหาพระเจ้าพิมพิสารเนื้อตัวผิวพรรณหน้าตาผ่องใสแต่งเนื้อแต่งตัววิจิตรสวยงามอะไรต่ออะไรต่างๆนั่นแหละมากมายไก่กองมีแต่สวยงามมีแต่อุดมสมบูรณ์มีแต่ผิวพรรณผ่องใสอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายเป็นที่ปลื้มปิติเป็นที่ยินดีเป็นที่ผ่องใส ของพระเจ้าพิมพิสารอย่างยิ่งนี่แหละเหตุการณ์อันนี้ก็มาถึงพวกเราท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่ มีญาติ มีผู้มีพี่มีน้องมีมิตรมีสหายมีผู้ที่ใกล้ชิดสนิทสนมมากมายไก่กองที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อยังดำรงชีวิตอยู่ก็ผูกพันมาเกี่ยวข้องกับพวกเรามาได้อุปถัมภ์บำรุงพวกเรามามากมายไก่กองแต่เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านละจากไปแล้ว พวกเราด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจยังคงเส้นคงวาเปรียบประดุจเหมือนเกลือที่รักษาความเค็มเมื่อท่านยังอยู่มีชีวิตอยู่เราก็มีน้ำจิตน้ำใจมีความรัก มีความสนิทสนมต่อกันแม้ท่านละแต่จากโลกนี้ไปแล้วเราก็ยังมีความรักมีความสนิทสนมมีน้ำจิตน้ำใจต่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดเราก็ยังมีความผูกพันกันเหมือนกับเกลือจะอยู่ในสถานที่ใดมันก็ยังคงความเค็มอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อพวกเรามีบุญมีกุศลได้สร้างบุญสร้างกุศลดังเช่นในวันนี้ที่พวกเราก็ตั้งจิตเจตนาว่าเรามาสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเน้นเพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่เปตชนของพวกเราเราก็พากันอุทิศบุญกุศลของเราไปให้แก่เปตชนทั้งหลายเหล่านั้นว่าบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญแล้วด้วยกายวาจาใจทั้งหลายทั้งปวงนั้นข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นไปให้แก่เปตชนผู้มีพระคุณของข้าพเจ้านับตั้งแต่บิดามารดาปู่ย่าตาทวดญาติพี่น้องมิตรสหายตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งเจ้าที่เจ้าทางผู้สิงสถิตรักษาอยู่ในบ้านเรือนที่ข้าพเจ้าได้อยู่ได้อาศัยนั้นแต่ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้ได้เสวยผลบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญได้กระทำแล้วและได้อุทิศแล้วในครั้งนี้หากแม้ท่านทั้งหลายได้ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้ท่านทั้งหลายได้สุขอยู่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแม้ข้าพเจ้าปรารถนาความสุขอย่างไรก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้เสวยความสุขดังที่ข้าพเจ้าปรารถนานั้นเถิดนี่แหละให้เราพากันตั้งใจอุทิศอย่างนี้เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นถ้าหากไปตกอยู่ในภพภูมิที่จะต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาในบุญที่พวกเราได้อุทิศไปแล้วนี้ท่านก็จะบุญนั้นก็จะไปหนุนส่งหรือไปชำระล้างความทุกข์โศกโรคภัยต่างๆทั้งหลายให้เบาบางจืดจางหรือหลุดไปได้ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญและเชื่อเถิดว่าเมื่อเรามีน้ำจิตน้ำใจต่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนพวกเราอย่างแน่นอนท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้อำนวยอวยชัยให้พวกเราดำเนินชีวิตอยู่ข้างหลังนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตตลอดไปแม้การประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราก็ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีน้ำจิตน้ำใจต่อท่านท่านก็มีน้ำจิตน้ำใจต่อเราเมื่อความเป็นอยู่อย่างบุคคลผู้มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันแล้วแม้จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติอยู่ณสถานที่ใดก็ตามไอ้ความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันก็ล้วนแต่นำความสุขความร่มเย็นมาสู่ผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันทั้งนั้นแหละมันตรงกันข้ามกับความเหือดแห้งแห่งน้ำจิตน้ำใจถ้าความเหือดแห้งแห่งน้ำจิตน้ำใจอยู่ในหมู่ชนใดอยู่ในกลุ่มคนใดก็ตามเมื่ออยู่ร่วมกันแล้วก็มีแต่ความระแวงกันมีแต่ความปีนเกลียวกันจนที่สุดจิตใจก็มีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับการอยู่อย่างเหือดแห้งในน้ำจิตน้ำใจเล่าเพราะฉะนั้นน้ำจิตน้ำใจนี่แหละจะเป็นตัวที่หนุนส่งชีวิตของพวกเราให้มีความสุขความเจริญอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่ได้มาแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจต่อเปตชนผู้มีพระคุณของพวกเราที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วพวกเราก็ตั้งอกตั้งใจที่จะอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็ขอให้พากัน ตั้งใจรับพรและอุทิศบุญกุศลของเราด้วยน้ำจิตน้ำใจของเราดังที่กล่าวมาในเบื้องต้นเปตชนของพวกเราที่อาจจะตกไปอยู่ในภพภูมิที่จะต้องอาศัยบุญทั้งหลายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้อนุโมทนาในการอุทิศบุญของพวกเราอย่างแน่นอนส่วนถ้าหากเปตชนของพวกเราท่านที่ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงเด่น ที่ดีงามเป็นสุคติอยู่แล้ว แม้ท่านจะไม่ได้มาอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ไม่ได้อาศัยบุญเป็นเครื่องชำระ ทุกข์ต่างๆทั้งหลายเพราะท่านมีความสุขเป็นในอัตภาพของท่านอยู่แล้วแต่ด้วยความทราบด้วยญาณวิถีใดถึงความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราที่ยังมีน้ำจิตน้ำใจ ที่จะอุทิศบุญกุศลไปให้แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นแม้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ต้องมาอาศัยบุญเครื่องหล่อเลี้ยงแต่เชื่อเถอะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ย่อมปลื้มปิติภูมิอกภูมิใจที่มีพวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหายอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นแม้จากเรามาอย่างยาวไกลแล้ว แม้พวกเราไม่ทราบถึงว่าท่านทั้งหลายจะสุขทุกข์อย่างไรเราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจที่อุทิศบุญกุศลไปให้เชื่อเถอะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นย่อมมีความภูมิอกภูมิใจปลื้มปิติในความมีพวกเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานอย่างแน่นอนก็เปรียบประดุจเหมือน ลูกหลานของพวกเรานั่นแหละ พวกลูกหลานของเราพวกไปจะไปอยู่ยาวไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตามเถอะ พวกเราอยู่ในที่นี้ในสภาพฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเรามีฐานะร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลไม่ต้องไปอาศัยทรัพย์ของคนอื่นมาหล่อเลี้ยงเลยแต่ด้วยลูกหลานของพวกเราในการแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจต่อเรา มีความกตัญญูกตเวทีต่อพวกเรา เมื่อลูกหลานของพวกเราจะอยู่ยาวไกลนั้นท่านก็จะลูกหลานของเราก็ยังห่วงพวกเรายังกลัวพวกเราว่าจะอดอยากขาดแคลนขาดเขินอะไรเขาก็พยายามที่สร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่สร้างทรัพย์สมบัติอะไรต่ออะไรมาแล้วก็ได้ส่งทรัพย์สมบัติต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมาให้แก่พวกเราเพื่อจะมาบำรุงพวกเราแม้พวกเราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยเพราะพวกเรามีอย่างเหลือเฟือมีอย่างเหลือล้นแต่พวกเราก็ภูมิอกภูมิใจยินดีปลื้มปิติในความมีน้ำจิตน้ำใจต่อลูกของลูกของหลานของพวกเราอย่างแน่นอนอันนี้ก็เช่นกันนั่นแหละเปตชนทั้งหลายผู้มีพระคุณของพวกเราทั้งหลายที่ไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ดีที่เป็นสุคติอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องมาอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแต่เมื่อถึงได้ทราบด้วยญาณวิถีใดว่าพวกเราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจต่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังพยายามที่จะสร้างบุญสร้างกุศลแล้วอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ย่อมมีความภูมิอกภูมิใจในความมีพวกเราเป็นลูกเป็นหลานอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ย่อม ส่งกระแสจิตอำนวยอวยชัยให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญอย่างแท้จริงอันนี้แหละ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็พากันตั้งใจรับพรและอุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปให้แก่เปตชนทั้งหลายเหล่านั้นเด้อ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร โก นันสตุมันเตภวัตวันตารา สุขี ทิ คายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส สานิจังโวยทายปัจจายโน ใจตารอยธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง พลัง อายัญจะโคดาขินาดินนา สังคามิสปฏิติตา เดคารตังหิตายาสาทานาโสอุปกัมปติ โส ยติธัมโมจายานิดาสิโต เอตานะปูชาจักตาอุราราม ปารัญจปิโคนามนนปฏินัง ตัวเมหิปุญญังปัสุตังอนัมปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยาสา โดยคโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยาสวาง สัตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตาย สทาโสติภวันตุเต